สืบสานขนมพื้นบ้านโบราณจนเกิดการสร้างงานสร้างรายได้ชุมชน กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านหัวเขา พัฒนาสูตรดั้งเดิมสู่ธุรกิจยั่งยืน ที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านหัวเขาหมู่ที่ เก้า ตำบลฉลุง อำเภอเมืองจังหวัดสตูล แม่บ้านกว่า สิบ คน ซึ่งเป็นสมาชิกกลุ่ม กำลังร่วมแรงร่วมใจทำขนมตามออเดอร์ลูกค้า โดยเฉพาะขนมไข่กรอบและขนมโกยบังเกต ที่ส่งกลิ่นหอมหวานชวนน้ำลายสอ ขนมไข่กรอบ หนึ่งในผลิตภัณฑ์ขึ้นชื่อของกลุ่ม ใช้วัตถุดิบหลักเพียง สาม อย่างได้แก่ แป้งสาลี เจ็ดร้อย กรัม ไข่ไก่ สิบ ฟอง ไข่เป็ด ห้า ฟอง และน้ำตาลทรายขาว เก้าร้อย กรัม วิธีทำเริ่มจากตีไข่กับน้ำตาลให้ขึ้นฟู ใส่แป้งคลุกเคล้าให้เข้ากัน ก่อนหยอดแป้งในพิมพ์และอบ สิบห้า นาทีจนได้ขนมไข่หอมกรุ่น มีทั้งพิมพ์รูปปลาราคาชิ้นละ ห้า บาท และพิมพ์รูปมะเฟืองชิ้นละ สาม บาท ส่วนขนมโกยบังเกตหรือขนมผิง อีกหนึ่งเมนูยอดนิยม ใช้แป้งมันสำปะหลัง แปดร้อย กรัม แป้งสาลี เจ็ดร้อย กรัม ไข่ไก่ ห้า ฟอง น้ำตาลทราย หนึ่งจุดห้า กิโลกรัม และน้ำกะทิ หนึ่ง กิโลกรัม นำไปเคี่ยวจนข้นผสมแป้ง พิมพ์เป็นรูปดอกไม้และอบจนสุกหอม เหมาะรับประทานคู่กับชากาแฟยามสาย ราคาชิ้นละ สาม บาท นางปรีดะอายามีน ประธานกลุ่มเล่าว่า กลุ่มก่อตั้งเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด จากการรวมตัวของสตรีในหมู่บ้าน สิบห้า คน เริ่มจากผลิตขนมพื้นเมือง สองถึงสาม ชนิด ต่อมาได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานราชการ จนพัฒนาผลิตภัณฑ์เพิ่มเป็น สิบสาม ชนิด ปัจจุบันมีสมาชิก สิบสอง คน มีรายได้เฉลี่ยคนละ สี่พัน ถึง ห้าพัน บาทต่อเดือน
เหมือนเหมือนเหมือนเป็นไข่ไก่ไข่เป็ดอันนี้เราก็เอามาจากในคนในชุมชนที่เขาเลี้ยงมาก็ทำให้ให้ให้ชุมชนมีรายได้ด้วยค่ะถ้าไม่เพียงพอเราก็ซื้อจากร้านค้าค่ะก็เรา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 แบ่งให้สมาชิกเป็นเปอร์คิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะก็หักเข้ากลุ่มหักให้สมาชิกสามเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์หักเข้ากลุ่มสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เป็นสาธารณประโยชน์อีกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เป็นเป็นหักค่าเสื่อมค่าอะไรนี้ด้วยค่ะสิบเปอร์เซ็นต์
รายได้เฉลี่ยต่อเดือนของสมาชิกนี่อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่เรา
คนหนึ่งคนหนึ่งประมาณสี่พันถึงห้าพันบาทค่ะ
สำหรับทางสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองนะคะ และก็สำนักงานเกษตรจังหวัดก็ได้เข้ามาช่วยในเรื่องของส่งเสริมในเรื่องของการรวมกลุ่มจัดตั้งกลุ่มเป็นกลุ่มแม่บ้านเกษตรกร กลุ่มวิสาหกิจชุมชน รวมถึงการให้ความรู้องค์การให้ความรู้ต่างๆค่ะ และนอกจากนี้ก็ยังเป็นให้ความรู้ในเรื่องของช่องทางการจัดจำหน่ายกระบวนการผลิตค่ะ แล้วก็มีการ พัฒนาศักยภาพวิสาหกิจชุมชนค่ะ จนในปัจจุบันนะคะ กลุ่มก็เป็น วิสาหกิจชุมชนที่อยู่ในระดับดี แล้วก็กลุ่มแม่บ้านที่อยู่ในระดับดีค่ะ จุดเด่นของกลุ่มนะคะก็คือมีผลิตภัณฑ์ที่มีความหลากหลายค่ะ มีขนมหลายชนิด แล้วก็เป็นขนมพื้นเมืองที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของกลุ่มค่ะ มีรสชาติที่เฉพาะค่ะ และนอกจากนี้กลุ่มยังได้รับมาตรฐานค่ะ ซึ่งเป็นมาตรฐานที่ทำให้ผู้บริโภคค่ะ เอ่อ ไว้วางใจแล้วก็กลับมาซื้อซ้ำค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สำหรับขนมของกลุ่มมีหลายชนิดอย่างขนมไข่กรอบ ขนมโดนัท คุกกี้สิงคโปร์ ขนมโกยบังเกตหรือขนมผิง ขนมเสี้ยวจันทร์ ขนมกะหรี่ปั๊บอบ ขนมเจาะหู ขนมไข่เต่า ผูกรัก โรตีกาปาย และบูหงาบูดะ ผู้สนใจสามารถสั่งซื้อขนมได้ในราคาถุงละ สามสิบห้า บาท หรือ สามถุง หนึ่งร้อย บาท และถุงละ ห้าสิบ บาท นอกจากนี้ยังรับจัดทำกระเช้าราคาเริ่มต้น ห้าร้อย บาท มีขนมให้เลือกมากกว่า สิบ ชนิด สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด หก เก้า ห้า ห้า สี่ ห้า สอง สอง หรือ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง หก แปด สอง แปด เจ็ด แปด อย่าลืมกดติดตามส่องใต้นิวทุกช่องทางแล้วคุณจะไม่พลาดข่าวสารจังหวัดสตูล ส่องใต้นิวรายงาน